เปิดค่าตัว เก้า นักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมปล่อยออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ เพื่อระดมทุนไปซื้อแข้งใหม่ต่อจากดอนนี่ฟานเดเบก แมนยูไนเต็ดคว้าดอนนี่ฟานเดเบกกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์เข้ามาเสริมทัพเป็นรายแรกในซัมเมอร์นี้ หลังจ่ายค่าตัวให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจำนวน สามสิบเก้า ล้านปอนด์ นอกจากนี้ปีศาจแดงยังเล็งคว้าเซนเตอร์แบ็กเข้ามาอีกคน โดยที่มองมองอยู่ในเวลานี้คือดาโย อูปาเมกาโนของแอเวอเรซิกและคาริดูคูลิบาลีของนาโปลี รวมถึงยังอยากได้ปีกขวาและกองหน้าตัวเป้าอีกด้วย แน่นอนว่าเมื่อมีเข้ามาก็ต้องมีคนย้ายออกไป โดยที่อยู่ในข่ายโดนโละมี เก้า คนและตั้งราคาเอาไว้ดังนี้ หนึ่ง เจสซี่ลินการ์ด สิบห้า ล้านปอนด์ กองกลางวัย ยี่สิบแปด เป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของสโมสร เคยได้รับการจับตามองว่ามีอนาคตที่สดใส แต่สุดท้ายก็เข็นไม่ขึ้น หลังทำผลงานไม่ดี แม้โซชาพยายามให้โอกาสแล้วก็ตาม ลินการ์ดได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิลและโรม่า โดยที่ปีศาจแดงพร้อมปล่อยหากได้ค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ สอง อันเดสเปเรล่า สิบห้า ล้านปอนด์ คู่หูรายนี้คงต้องไปพร้อมกัน หลังเปเรล่าก็เข็นไม่ขึ้นเหมือนกัน แถมการมาของบูโน่แฟร์นันเดสและฟานเดเบกยิ่งทำให้อนาคตของเจ้าตัวมืดมนไปอีก ในเวลานี้เบนฟิก้ากับบาเลนเซียกำลังให้ความสนใจ และค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ก็น่าจะทำให้แมนยูไนเต็ดยอมปล่อยตัวแล้ว สาม คริส สมอลลิง ยี่สิบ ล้านปอนด์ แม้จะไปทำผลงานได้ดีในการเล่นให้กับโรม่าแบบยืมตัว แต่แมนยูคงไม่ดึงกลับมา และพร้อมขายขาดด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ สี่ ฟิลโจน แปด ล้านปอนด์ กองหลังวัย ยี่สิบแปด ต้องเจอกับซีซั่นที่ยากลำบาก เพราะทำผลงานไม่ดีเวลาที่ได้โอกาสลงสนาม ทำให้คงหมดอนาคตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด แถมยังบาดเจ็บออดๆแอดๆอีกด้วย โดยโจนลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไป สี่สิบสาม เกมตลอด สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม เวสต์แฮมยูไนเต็ดสนใจดึงตัวไปร่วมทีม และปีศาจแดงก็พร้อมปล่อยให้ในราคาแค่ แปด ล้านปอนด์เท่านั้น ห้า ดิโอโก ดาโล สิบ ล้านปอนด์ ดาโลมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนต่อเนื่อง ทำให้ไม่ค่อยได้ลงสนาม หลังย้ายมาจากปอร์โต้เมื่อปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว สิบเก้าจุดแปด ล้านปอนด์ เวลานี้เอเวอร์ตันสนใจดาโล และปีศาจแดงอาจตัดใจยอมขายขาดทุนให้ในราคาแค่ สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น หก เอริกบายี่ สิบห้า ล้านปอนด์ หากไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน บายี่ก็ถือว่าเป็นกองหลังที่สุดยอดและมีความแข็งแกร่งคนหนึ่ง หลังย้ายมาจากเบียริลด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ปีศาจแดงก็พร้อมขายกองหลังรายนี้หากได้ค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ และเคยมีข่าวเสนอให้กับมิลาน แต่มิลานไม่สนใจ เจ็ด ฮวนมาต้า เก้า ล้านปอนด์ กองกลางสเปนวัย สามสิบสอง ลงเล่นไป สามสิบเจ็ด นัดในทุกรายการเมื่อฤดูกาลก่อน แต่ฟอร์มการเล่นผ่านจุดพีคไปแล้ว ความเร็วถดถอยหายไปเยอะ มาต้าอาจได้ไปเล่นช่วงปลายชีวิตค้าแข้งที่ตุรกี หลังมีข่าวกับเฟเนบาเช่และปีศาจแดงดำ ก็พร้อมเปิดทางหากได้ค่าตัว เก้า ล้านปอนด์ แปด มาคอสโรโฮ เจ็ด ล้านปอนด์ โรโฮวัย สามสิบ โดนส่งไปให้กับเอสตูเดียนเตส สโมสรในอาร์เจนตินาบ้านเกิดยืมใช้งานในซีซั่นที่ผ่านมา หลังไม่อยู่ในแผนการทำทีมของโซชา และถ้ามีทีมไหนให้ค่าตัว เจ็ด ล้านปอนด์ก็พร้อมจะปล่อยแน่นอนแล้ว เก้า เซอร์คิโอโรเมโร เจ็ด ล้านปอนด์ นายทวารอาร์เจนไตน์วัย สามสิบสาม คงต้องอำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดตามโรโฮเพื่อร่วมชาติ หลังดีนเฮนเดอร์สันกลับมาแย่งมือหนึ่งกับดาวิด เดเคอา ปีศาจแดงพร้อมเสนอโรเมโรเป็นส่วนหนึ่งในการยื่นซื้อแจ็คเกลีดกองกลางของแอสตันวิลล่า ในขณะที่เอเวอร์ตันก็มีข่าวสนใจอยู่เช่นกัน โดยที่ค่าตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ล้านปอนด์ เตียโก อาคันทาร่าคือนักเตะคนหนึ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมากในซัมเมอร์นี้ เพราะฝีเท้าอันโดดเด่น แถมพี่แกอยากออกไปหาความท้าทายใหม่นอกแคว้นบาวาเรีย จนเรียกแขกทั้งลิเวอร์พูลและแมนยูมารุมจีบ ว่าแต่สไตล์นี้ลงตัวกับค่ายไหนมากกว่ากัน มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า มีฤดูกาลอันยอดเยี่ยม ได้แชมป์สามรายการคือบุนเดสลีกาเยอรมัน เดเอฟเบโพคาลและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ทว่าเจ้าตัวก็ยังแทงกักเรื่องอนาคตกับสัญญาที่เหลือในซีซั่นสุดท้าย พร้อมปล่อยให้เกิดความเป็นไปได้หมด ทั้งอยู่ต่อ เพราะรู้สึกเหมือนบ้านที่บาเยิร์น แต่หากมีข้อเสนอดีๆที่ยากปฏิเสธ ก็อาจจะรับไว้พิจารณาเช่นกัน ทอดสะพานขนาดนี้ มีหรือหงแดง ซึ่งขาดมิติกองกลางจะอยู่เฉย หรือแม้แต่ปีศาจแดงที่เพิ่งได้ดอนนี่ฟันเดเบกก็ยังไม่หนำใจเช่นกัน เป็นเหตุให้เมลออนไลน์วิเคราะห์ถึงภาพรวมทั้งหมด หากเตียโก้ไปลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไร และหากเลือกแมนยูผลจะออกมาแบบไหน ถ้าเป็นลิเวอร์พูล ทีมของเจอร์เกนคล็อปคือตัวเต็ง เพราะนักเตะก็มองลิเวอร์พูลไว้เช่นกัน ดังนั้น หากตกล่องปล่องชิ้นกันจริงๆ ดาวเตะสเปนิชคงเหมือนขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด ถามว่าภาพรวมทีมหงแดงเวลานี้เป็นเช่นไร ก็ต้องบอกว่าทรงๆ แต่กับข่าวเรื่องจอร์จินโยไวนันดุมได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากบาร์เซโลนา ก็ทำให้ฝ่ายยุทธศาสตร์แห่งแอนฟิลด์มองตัวเลือกแดนกลางเผื่อไว้เช่นกัน ต่อให้สไตล์ระหว่างจีนี่กับเตียโก้จะคนละทรงก็ตาม ดาวเตะดัชเป็นตัวปิดทองหลังพระสร้างสมดุลให้กับเกมรุกและรับ แม้จะไม่ค่อยมีบอลจ่ายคมๆ แต่การวิ่งขึ้นลงของเขาและการยืนตำแหน่งมีประโยชน์กับทีมมาก ขณะที่แข้งสเปนคือกองกลางอุดมทักษะ โดดเด่นเรื่องการอ่านเกมข้ามช็อต และเห็นว่าพื้นที่ไหนสามารถสร้างความอันตรายต่อการป้องกันคู่แข่งได้ หากได้มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า มาเล่นที่แอนฟิลด์จริงๆ ก็จะคล้ายๆกับลิเวอร์พูลที่จะมีเควินเดอบรอยน์เป็นของตัวเองสักที เพราะทรงของทั้งคู่ระม้ายคล้ายกันอยู่ ตำแหน่งการเล่นก็คงเป็นหนึ่งในสามมิดฟิลด์เหมือนครั้งอยู่กับบาเยิร์น โดยคล็อปอาจจับลงทางซ้ายแทนไวนาดุมไปเลย และได้ประสานงานกับอดูโรเบสันหรือซาดิโอมาเน่ คาดการว่าสามประสานคือฟาเบนโยห้อยต่ำในฐานะมิดฟิลด์ตัวโฮบอล จอร์แดนแฮร์ริสันยืนตัวขวา ทางซ้ายคือตีอาโก มิติการผ่านบอลจากแนวลึกแม่นยำหรือลูกทะลุทะลวงเด่นขึ้นแน่นอน ซึ่งช่วยกระจายเกมป้องกันจากด้านข้าง เปิดทางตัวริมเส้นอย่างมาเน่ โมฮัมเหม็ดซาลาห์หรือเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนให้มีพื้นที่ได้ลากลุยมากขึ้น แต่การมาของเตียโก้จะส่งผลกระทบต่อสถานะของนาบีเกอิต้า ซึ่งอุตส่าห์ปั้นร่างกายและฟอร์มมาดีในช่วงปลายซีซั่นก่อน ก็คงต้องชิงตำแหน่งกันดุเดือด และประโยชน์ก็ตกอยู่กับทีม เพราะไม่ว่าเกอิต้าหรือเตียโก้ได้ออกสตาร์ท ทางมานั่งสำรองก็ยังมีตัวทีเด็ดพลิกเกมไว้เอาชัย ผู้รับผลกระทบถ้าเตียโก้มาจริงๆ ก็คงจะเป็นอเล็กซ์ อ็อกเลดแชมเบอร์เลนหรือเจ้าหนูเคอร์ติสโจนมากกว่า แล้วถ้าเป็นแมนยูไนเต็ดล่ะ หากพลิกโผมาลงเอยที่แมนยู ความสงสัยเรื่องจะลงตัวกับทีมได้อย่างไรคงมีมากกว่า หลายกระแสบอกว่าปีศาจแดงอยากได้ดาวเตะสเปนจริงๆ แต่บางส่วนก็มองว่าเป็นการปล่อยข่าวเพื่อกดดันให้ลิเวอร์พูลลนลานจ่ายแพง เพื่อซื้อจากบาเยิร์นมิวนิก บางทีการถูกโยงกับโอลด์แทฟฟอร์ด อาจเพราะอาคันทาร่าเคยได้รับความสนใจจากแมนยูจริงๆ ในยุคของเดวิดมอย ครั้นพอนักเตะอยากหาความท้าทาย ทางฝ่ายซื้อขายของแมนยูจึงลองถามไถ่ถึงความเป็นไปได้ สมมุติว่าเตียโก้เลือกมาเป็นลูกน้องของโอเลกุน่าโซชา มันคงสร้างความปวดเสียนเวียนก้ามไม่มากก็น้อย ว่าจะจัดทีมแบบไหน เนื่องจากไม่กี่วันก่อน เพิ่งจะเปิดตัวดอนนี่ฟานเดเบกซึ่งเล่นมิดฟิลด์เหมือนกัน อย่างไรก็ตามคงตัดชื่อแมนยูเกี่ยวโยงกับเตียโก้ไปเลยไม่ได้ เนื่องจากทีมพร้อมปล่อยเจสซี่ลินการ์ดกับอันเดสเปเรล่า พ้นรั้วตลาดในซัมเมอร์นี้ ด้านโควต้าเดิมของอันเดเอเรล่าซึ่งโยกสู่ปารีสแซงต์แชร์แมงตอนปี สองพันสิบเก้า ก็ยังไม่ได้ใช้ ดังนั้นการสะสมตัวเก่งๆ สร้างความแกร่งแก่ทางเลือกเชิงลึกย่อมดีกว่าจำกัด choice ใช้งาน ยกตัวอย่างบาร์เซโลนาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แม้ตัวรุกจัดจ้านอยู่แล้ว ก็ยังเอาอองตวนกรีซมันเข้ามาเสริม วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของระบบหากมีเตียโก้เชื่อว่าระบบ สี่ สอง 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 คงลงตัวที่สุด การเล่นเกมป้องกันคงปล่อยพอป็อกบาเคียงข้างกับฟานเดเบก ขณะที่เตียโก้กับบรูโน่แฟร์นันเดสช่วยทั้งเชื่อมและสร้างสรรค์โอกาส ทรงบอลของแมนยูยกระดับขึ้นมาตั้งแต่บรูโน่เข้ามาแจมเมื่อปี สองพันยี่สิบ และมันก็คงเพลินตาขึ้นไปอีก หากอาคันทาร่าที่เซนลูกหนังสูงเหมือนกันมาเป็นคู่ขา ประโยชน์ส่งถึงกองหน้ามาคาร์ แรชฟอร์ดกับอองโตนี่มาซิยาวจะมีตัวป้อนระดับเวิลด์คลาสมาเสิร์ฟโอกาสให้ลุ้นสกอร์แทบทั้งเกม ทว่าเมื่อมีคนได้ประโยชน์ก็ต้องมีผู้เสียสละ หวยก็น่าจะตกอยู่ที่ดาวรุ่งเมสันกรีนวูด แม้จะเพิ่งเปลี่ยนเสื้อเบอร์แข่งจาก ยี่สิบหก มาสู่ สิบเอ็ด จำเป็นต้องหลบทางให้ตัวเก๋า ก็น่าเห็นใจแทนเด็กเหมือนกัน เพราะอุตส่าห์พัฒนาการดีจนติดทีมชาติชุดใหญ่แล้ว แต่ก็ยังโดนริดรอนโอกาสลงสนาม ทางนี้มองความท้าทายก็ได้ หากกรีนวูดอยากเก่งขึ้นไปอีก ก็ต้องก้าวข้ามอุปสรรคเรื่องแย่ง สิบเอ็ด ตัวจริง แล้วการมีตีอาโก้ร่วมบัญชาแดนกลางจะส่งผลดีชัดเจนบนเวทีแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งแมนยูร้างราไปเมื่อซีซั่นก่อน